สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็พามาอยู่ที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมเหมือนเคยนะครับ ที่จังหวัดยโสธร สิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็น เมล็ดของลองกองนะครับ เมื่อเราทานเนื้อเสร็จแล้วนะครับ เราก็เก็บเมล็ดเข้ามา ล้างทำความสะอาดแล้วก็ เอาเนื้อที่ติดๆขูดออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นจะเกิดเชื้อรา เราก็จะเอามาลองเพาะกันดูครับ วิธีเพาะของบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมนะครับ เราก็เอาก็เอาเขาไปทำความสะอาด นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยเสร็จเราก็เอามาใส่กล่องอะไรก็ได้นะครับ ที่มีฝาปิด เราก็เอากระดาษทิชชู่นะครับ วางลงไป แล้วก็เอาเมล็ดของลองกองนี่วางบนกระดาษทิชชู่อีกทีหนึ่งนะครับ กระดาษทิชชู่นี่ผมวางหนาอยู่ประมาณสักห้าชั้นได้นะครับ พอพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอากระดาษทิชชู่วางปิดข้างบนความหนาก็ประมาณห้าชั้นเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะใส่อันนี้ก็คือกระดาษทิชชู่อีกชุดหนึ่งนะครับ ประมาณห้าชั้นเหมือนกันเราใส่ปิดลงไป พอปิดเสร็จเราก็จะเติมน้ำลงไปให้เกิดความชื้นนะครับ ที่จริงเป็นกระดาษเออเป็นฟอกกี้ชีทก็ได้นะครับ ขอจับดูก่อนนะครับ ชื้นพอดีหรือยัง เติมอีกนิดนึง อ่าเรียบร้อยครับผม ทีนี้เราก็หาฝามาปิดนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาจะใช้เวลากี่วันในการงอกนะครับ พอรากเขางอกเมื่อไหร่เราค่อยเอาไปลงถุงชำอีกทีนะครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ เราเพาะเม็ดลองกอง ด้วยการอบความชื้นนะครับ ผ่านไปได้ สิบสาม วัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าเขางอกเป็นยังไงบ้างนะครับ สิบสาม วัน อ่า นี่ครับผม เดี๋ยวผมจับมาให้ดูดีกว่าเนาะ อ่า ด้านบนจะเป็นต้นนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นรากนะครับ อ่า เท่าที่ดูบาง บางเม็ดก็ออกมาสองต้นเลยนะครับ อย่างเม็ดนี้สองต้น แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าจะแยกออกจากกันได้ไหม เดี๋ยวต้องลองแยกดูอีกที ทั้งหมด สิบสอง เม็ดก็ มีแนวโน้มที่ออกทั้งหมดนะครับ รวมทั้งอันนี้ด้วย เพราะรากเขาออกข้างล่างแล้วครับเนี่ย เนี่ยรากออกแล้ว แต่ว่าต้นด้านบนยังไม่ออก อันนี้ก็ มีด้านบนออกแล้ว นะครับ เดี๋ยว เราเอาไปลงถุงดำไว้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วดูว่าเขาจะเจริญเติบโตยังไงนะครับ อันนี้ลองกองของเรานะครับ ที่ว่าเริ่มงอกแล้ว เดี๋ยวเราจะเอามาลงถุงดำ พอดีผมเตรียมถุงดำไว้แค่สองถุงเอง สงสัยจะไม่พอเพราะผมไม่ ไม่ได้ดูก่อนนะครับ ว่าเขาจะ งอกเยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นดิน ดินผสมธรรมดานะครับ ตอนนี้ก็หาดินในสวนนะครับ ที่ว่ามี ขุยไส้เดือนเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเราเอามาใส่ในนี้แล้วกันเนาะ อ่ะต้นนี้ก่อนเนาะครับ อ่าท่าน ท่านผู้ชมมองเห็นไหมเอ่ยต้นนี้เนาะ เอาใส่ไว้มุมๆ พอดีต้นเขางอกแล้วเนาะแล้วก็ กลบเฉพาะช่วงเมล็ดเขานะครับ ช่วงช่วงต้นที่งอกนี่เราก็เอาไว้ข้างบนเลย ก็สะดวกดีครับ อืม เออเขาออกบางอันออกสองเลยเนาะ อ๋อ ผมเห็นแล้ว เวลาเขาเบียดออกสองนี่เขาจะแยกเม็ดออกเป็นสองซีกเลย แยกออกสองซีกจากกัน อืม แล้วก็ปล่อยตามนี้เนาะ ได้สองต้นแล้ว ก็เขาก็ยังติดกันอยู่ ผมก็ไม่รู้ว่ารากอันไหนเป็นต้นอันไหนเนาะ ปล่อยไว้ก่อน ก็ กลบ ดินยังไงก็ได้ครับให้ต้นเขาโผล่ อันนี้ได้สี่แล้วเดี๋ยวทีนี้จะทำถุง ก็น่าจะได้สี่เม็ดเหมือนกัน คือเม็ดหนึ่งที่เขาแตกออกเป็นสองต้นก็ไม่เป็นไร เราก็ใส่ถุงเดียวนี่แหละ ใช้สี่มุมเอาเนาะ อันนี้เป็นการทดลองเพาะแล้วก็จะทดลองปลูกที่บ้านสวนพิมพลอยนะครับ ยโสธรว่าลองกองเนี่ย เขาจะเจริญเติบโตเติบโตเป็นยังไงนะครับ ยังไม่มีใครปลูกเราก็ต้องลองลองดูก่อนเนาะ อ่าได้ละสองถุง ดินก็จะมีความชื้นอยู่นะครับเดี๋ยวผมลดดู นิดนึงว่าต้นเขาจะลอยหมดหรือเปล่าถ้าลอยเดี๋ยวเราค่อยนั่นใหม่ อ๋อลอยจริงๆเลยครับ พอดีเราไม่ได้รดน้ำก่อน ต้นเขาลอย ตอนนี้ก็กดจมลงไปได้เลยครับนี่ รากไม่หักแน่นอนเพราะว่า ดินเหลวแล้ว แค่นี้น้ำก็ขังแล้วเนาะ ลอยมาเลย ครับ เรียบร้อยแล้วครับผมลงดินถุงดำถุงละสี่ต้นนะครับอันนี้ถุงแรก เห็นไหมครับอ่าก็จะมีต้นโผล่ขึ้นมา ส่วนถุงที่สองก็จะโผล่ขึ้นมาไม่เหมือนอันแรกครับเพราะว่าต้นเขายังเล็กเล็กกว่า นะครับ ส่วน อีกสี่เมล็ดเดี๋ยวผมหาอีกถุงหนึ่ง ทำทีหลังนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวรอดูเวลาเขา เป็นลำต้นแข็งแรงนะครับว่าจะใช้เวลานานขนาดไหนนะครับ ถึงจะได้เอาไปลงดินได้นะครับ